อะไรนะ
ไม่มีอะไรครับ
ปูหนีไปไหน
ไม่มีอะไร
หนีไปไหนหนีไปไหน
อยู่อีกคันนึง
อ๋อ
ไม่พูดรถก็อยู่อีก
เหมือนกัน
ใช่แต่ว่าเขาบอกว่าคันนี้เหลือคนน้อยแล้วก็เหลือแค่ปอนภูวินแล้วก็
ใช่
ต่าง
สตางค์
สตางค์ใช่
เราสามคนก็เลยรู้สึกคิดถึง
เออ
เพราะปีที่เรานั่งคันเดียวกัน
เพราะ ใช่
ใช่
ปีนี้โอมเพิร์ธซันต้าอยู่ๆก็หาย
เออ
เออโฟร์ไปทำงานเจมีไนน์ไปซ้อมคอนเสิร์ตเออ
เออ
เราก็เลยมาแทนที่นะครับ
ใช่ใช่ใช่
ใช่แล้วครับแล้วทีนี้ก็ จริงๆแล้วเพิ่งผ่าน1 ปีอะไรนะ We Are Forever Fan Con นะ
ใช่
ใช่แล้ว
เออใช่
เพิ่งผ่าน We Are Forever Fan Con มาคิดถึงมากๆ
ไม่กี่วันเลยป่ะใช่ป่ะที่พี่บอก
2-3 วันที่แล้ว
ประมาณ 3-4 วันอ่ะ4 วันประมาณวันที่ 18 19อ่ะ
อืม
7 8 9 ใช่
17 18
ซึ่ง <coughs> สำหรับใครที่คิดถึงพวกเรานะครับก็ในวันนี้จะมีโชว์สุดพิเศษจากน้องมาร์คนะ
ใช่น้องมาร์ค
เออ
อะไรวะ
ปีนั้นน้องมาร์คลองลบยังให้ฟังนะครับก็เดี๋ยววันนี้น้องมาร์คจะร้อง
ลบก่อนลบไปก่อนลบไปก่อน
ลบก่อนลบไปก่อนอาจจะลบไปก่อน
ลบไปก่อน ลบไปก่อน
ลบยัง
เดี๋ยวค่อยโหลดมาใหม่ลบไปก่อน
ลบยังนี่อาจจะยัง
อาจจะยังนะ
นะ
อาจจะยังนะ
ยังนี่อาจจะยังนะ
เออ
แต่ก็ลบไปก่อน
ต้องลบไปก่อนตอนเนี้ย
ลบเผ้าไปสมองกูด้วย อ่ะ
อุ้ยวิวทะเลสวยมาก
ขอเรตติ้งของทุกคนหน่อยตอนนี้ 1 ถึง
อะไรนะครับ
10แพงแค่ไหน
แพงแค่ไหนเหรอพี่ให้ประมาณ
เอาเป็นแท้งเลยเหรอ
พี่ให้
เอาเราเรียวๆมึง
อ่ะ
ไม่ใช่มึงจะปิดบังว่า
อ๋อ ไลฟ์มึงเลียวมึงก็เลียวตลอดแหละตอนมึงไลฟ์ตอนอยู่ญี่ปุ่นมึงนั่งรถมึงก็โอ้โหหัวฟูบ้องมาเลย
ไม่ เรียว
เมื่อไหร่วะ
ก็นี่ที่เราไลฟ์ญี่ปุ่นแล้วไอ้นี่เข้ามาในไลฟ์ไง
เรียว
อ๋อเออวันนั้นเลียวเกินนะ
เออ อืม
ก็คือเรตติ้งอ่ะวันนี้ประมาณให้2อ่ะให้ 2นิดหน่อยนิดหน่อย
ไอ้สอง ไม่มากไม่มาก
0.5
0.5อุ้ย
เดี๋
คอแข็งจังเลยฮะ
ธรรมดาครับผม
ยวถ้าไม่รู้สึกอะไรเลยก็จะบอกว่ามาร์ตี้จริงหรือเปล่า
เออ เท่าไหร่ดี
ศูนย์เลยครับ
โอ้โหส่ง
หมายถึงว่าที่เหลืออยู่อะศูนย์เลย
แต่ว่าจะมีเรื่องเล่า
อ่า
มีเรื่องเล่า
มีเรื่องเล่าเล่าไหน
ไม่แต่น้องมาร์คเมื่อกี้เขาบอกอะไรนะ
เล่าอะไร
เล่าเรื่อง
อ๋อเล่าเรื่องโอเค
เล่าลอลิงพระเอกฮะ
น้องมาร์คเขาบอกว่า
อ๋อ
1.5 หรอ
อะไร
0.5
0.5 เพราะว่าอีก 9.5 เนี่ยไปตีกอล์ฟ
อีก 9.5 ไปอยู่ไหน ไปอยู่ที่หลุม18
ใช่ไปอยู่ที่พา 18คือเรื่องมีอยู่ว่า
58 อ่ะ
อูนอนอยู่แล้วบูมเพิ่งอาบน้ำเสร็จแล้วกำลังจะทิ้งตัวลงนอน
เออ
แล้วคราวนี้อยู่ดีๆมันก็มีน้องคนหนึ่งนอนทางซ้ายพุ่งตัวขึ้นมาอย่างนี้จากเตียงแล้วก็บอกว่า พี่ผมไปรอที่พา18ได้ไหมครับแล้ว
นี่
ก็นอนลงไปต่อแล้วอูหันไปกับพี่ภูมิ
อบอุ่นอบอุ่นเลย
แล้วก็บอก
แปลกๆไอ้นี่
ไอ้นี่ไปไหนวะโอ้โหเนี่ยไอ้นี่แบบบ้าไปแล้วบ้าไปแล้วตีกอล์ฟจนบ้าไปแล้ว มันละเมอขึ้นมาบอกว่าพี่เดี๋ยวผมไปรอที่พา18คืออะไรวะ
ไปหลุม 18 ไง
หรือมึงอธิบายได้ไหมว่าภาพในฝันมึงตอนนั้นคืออะไร
กูคิดว่ากูน่าจะตีถึงหลุมสุดท้ายแล้วแล้วคนอื่นน่าจะช้าอยู่กูบอกเดี๋ยวกูไปรอที่หลุมข้างหน้าก่อนแล้วกัน
โอ้โห
กูอยากกลับบ้านแล้ว
นี่ขนาดในฝันแม่งยังโอ้โหขิงคนอื่นอะ
บ่งบอกตัวตนนะ
โอ้โหพวกระบบบอก
ไม่ก็เราชอบตีไง
ตี
กอล์ฟ
อ่า
แล้วยังไงคุณทียังไง
ผมเมา2%ตอนนี้แห้งอยู่2%แต่เจ็บปากครับดูทุกคนดูปาก
เออ
อ้าว
ใช่
ปากแตกโดนอะไรมาเล่าให้ฟังโดนอะไรมา
ปากแตก ไม่คือเรื่องมีอยู่เมื่อวานเราเล่น banana boat กัน
อ่ามีที่นั่งมีผมมีปอนมีโฟร์
อะไรบานา ใช่ มี โฟร์มีเอ็กใช่แล้วก็มีไอ้นัท
วิลเลียมเอส
เฮ้ยเดี๋ยวนะโฟร์นั่งข้างหลังเองเหรอ
อ่า นั่นเลยครับ
ตอนแรกคือเราเล่นประมาณหลายรอบอยู่เขาให้เวลา20
ใช่ใช่ใช่
นาที รอบแรกไม่เป็นไรโฟร์นั่งอยู่ข้างหลังรอบสองโฟร์
อ่ารอบต่อไป
รอบต่อมาไม่เหลือเลยโฟร์นั่งอยู่หน้าสุด
เฮ้ยพี่เห็นอันนี้เองสองคนขี่เจ็ตสกีกัน แล้วไอ้ภูวินขี่แล้วมันบิดแล้วมันหงายตกน้ำเหรอ
อ่า
คือเรื่องมันมีอยู่ว่าผมว่า มันลื่นนะ
ซิ่งเหรอ
มันไม่ได้คือแต่
ไม่ที่นั่งมันน้อยปะ
ที่นั่งมันก็มันลื่นคือมันจังหวะมันทายนะมันดูไหลแบบรุดไปเลยอะ
มัน น้ำทะเลมันอยู่บนเบาะพอดี
อ่า
ใช่
แล้วก็คือ
จังหวะเชิดพอดีอะ
นี่ก็บอกว่าเออเดี๋ยว
จับแน่น
บึ้นเครื่องนะแต่ไม่ได้บอกให้จับแน่นๆไง แล้วก็คงไม่คิดว่าจะแรงขนาดนั้น
นึกว่าจะ warm เครื่องเฉยๆ
บึ้นปึ๊บ
นี่
แต่ติดไปเลย
บึ้นปึ๊บตัวไหลเลย
มีเลือดตัวไหลเลย
<laughs> พี่
ไม่แล้วในคลิปอ่ะคือมันเหมือนมันไม่ใช่แค่ตัวไหลอ่ะเป็นคลิปมันคือแบบเหมือนมันแบบมันหายไปกับน้ำเลยอ่ะ
เห็นดิ
คือตูดหย่อนลงไปเลย
มันตอน
คือเห็นในคลิปอ่ะแบบกระพริบตาดิไอปอนหายไปไหนวะ
ไม่แล้วคนที่อยู่ด้วยคือสกายนานีใช่ป่ะ
สกายใช่ใช่
พี่สกายแบบเฮ้ยปอน
พี่สกายตกใจ
อยากดำน้ำก็ไม่บอก
ปีนี้
ใจเป้วสงสัยไม่ถูกกับน้ำทะเล
ปีนี้ outing ไม่รักปอนเลย
ไม่ค่อยถูกกับน้ำทะเลเท่าไหร่
แต่มีอยู่คนหนึ่งนะครับที่เขาชอบทะเลเป็นอย่างมากนี่เขาดูอินอยู่นะตอนนี้เขาดูอิน
เออเขาชอบทะเลเป็นอย่างมากเขาถึงมาถ่ายซีรีส์ที่ทะเลเนี่ย
ใช่นี่ครับนี่อ่ะยังไงครับ
สวัสดีครับ
มีสตางค์นี่มันช่างดีแสนดีจริง
ชอบทะเลมาก
ใช่ครับ
อยู่เป็นเดือนเลยครับ
อยาก outing ที่อื่นแล้วครับ
อยากอยู่ต่อไหมสตาร์
ไป outing ที่อื่นเลยครับปกติชอบทะเลมากครับ
อยากไป outing บนเขาแทนแล้วครับ
แต่ว่าอยู่มานานมาก แล้วเพิ่งกลับเองเหมือน2 อาทิตย์แต่ว่าเดี๋ยว
มาอีกแล้ว
เมื่อวานนี้ตอนที่เขา
แล้วเดี๋ยวมีอีก
เมื่อวานตอนที่เขาลงมาเล่นกันนั่นคือไม่ลงมาเพราะว่าไม่ไหวแล้วเอียนเกิน
โอ้โอ้เอียนนะครับ เอียนทะเลเกิน แต่ก็ยังชอบทะเลอยู่นะ
เฮ้ยแต่ขิงนะเปล่า
ว่า
แอบดู trailer That Summer มาแล้ว
เฮ้ย
มีคนเปิดให้ดู
เป็นยังไงบ้าง
ได้
สนุกมาก
เฮ้ยแถวนี้มันคือ
สนุกมากๆดูดีดูดี
น่าดู น่าดูมาก
ที่มาถ่ายเธอฟอร์แคสนี่หว่า
บอกเลยว่ารอคอย feel good
ฝากด้วยนะครับทุกคน That Summer ผมเจเจ้าชายบนชายหาดนะครับ
น่าดูน่าดู
เดี๋ยวก็ได้ดูกันเร็วๆนี้แล้วแหละ
เออ
เออ
จริงๆแล้วรู้วัน on แล้วด้วยนี่แต่ว่าไม่พูด
ใช่ครับใช่ครับฝากทุกคนด้วยครับขอบคุณครับ อ้าวไอ้มาร์คจะโชว์อะไรนะ
เออมาไม่โชว์อะไร
ไอ้มาร์คโชว์ร้องเพลงเมื่อวานโชว์เป็นพี่ตูนนี่เหรอเดี๋ยวมาพี่ต่าย
เออ เพราะว่ามี อีกมาร์กหนึ่งอะมาร์คพาคินเขาเป็นบางโตแล้วไงดังนั้น
อรไทย อ๋อเออมาร์คเป็นบังอะไร
เราต้องเป็นยังไง
อันนี้เป็นบักเล็ก
บางใครอ่ะ
บัง ก็เดี๋ยวมาคุยกับพวกเราต่อ
จาง
เหมือนเดิมเลย
จาง
โอ้
จาง
ยังชอบอยู่
จาง
อย่างน้อยเพื่อนกูยังขำอยู่
อุตส่าห์ไปยุโรปมานึกว่ากลับมาจะมีอะไร
โดนเส้น โดนเส้นโดนเส้น
กูทำอะไรอย่างน้อยเพื่อนกูยังขำอยู่กู
มึง
มันไปตีกอล์ฟอ่ะ
ก็โอเค
มึงพูดไปดิไม่ฮาแต่เก่งเลย
เออ
ไม่ฮาแต่พยายามอ่ะ
ไปตีกอล์ฟที่ไหนมานะที่ล่าสุด
แรง
มันไปกับ
ไม่แข่งวะ
น้องพร้อม
ไม่ไปตีพี่
ไม่ไงพร้อมด้วย
ไอ้พร้อมเป็นคนจ่ายปะเนี่ย
อุ้ย
อุ้ย
ไม่คิดว่าน้อง
ไม่ใช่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 
มีกระตังก็
บูลลี่น้องจัดเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ประเด็นคือชอบ
ไอ้
มันปกติจะเห็นแบบพร้อมแบบเป็นแบบเป็นตัวน้ำตี้ไงเซีย
เสียเสีย
พี่บูบอกว่ามึงไปตีกอล์ฟอยู่สกอตแลนด์แล้วไอ้ปอนถามเฮ้ยไอ้พร้อมนี่เป็นคนจ่ายปะเนี่ย แล้วพี่บูถามว่าไม่คิดว่าน้องเรามีกระตังบ้างเหรอ
ไอพร้อมเป็นเสียงานนี้
แล้วสรุปมันจ่ายจริงไหม
ฮะ
มันจ่ายจริงไหม
ไม่
เออว่ะน้องเราไม่มีกระตังจริงเลยวะ
เออ
เดี๋ยวว่ามาร์ค
ตีมา 9 วันเดินวันละ29,000อ่ะ
ทำไมไอ้มาร์ คอยู่นี่มาร์คตัวโดนตลอด
อะไรนะ
เดินวันละ29,000 เลยอุ้ยเกือบ 30,000
ไอ้มาร์คอยู่นี่มาร์คตัวโดน
มันก็เป็นตัวโดนมาตลอดนะพี่
เลยเหรอ แพงว่ะ อะไรวะ พี่
เก้าก็หมายถึงว่าจำนวนเก้าเช้า
อ๋อจำนวน
คิดถึง VR ปะคิดถึง VR ไหม
คิดถึงบรรยากาศกอง
คิดถึงกันบรรยากาศเก่า
เออ
แต่ออก4 วันติดก็ไม่ไหวนะ
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ reshoot ไม่ไหว reshoot ไม่ไหว
เลยบอกว่าดูโอ้
ไอ้ตังค์คิดถึง VR สีไอ้นี่นะสีทะเลอ่ะ
รี reshoot เชียงใหม่ reshoot เชียงใหม่สองรอบไม่ไหว
หลอนไปหมดแล้ว
โทษนะแล้วขึ้นไป 2 รอบอ้วย
ที่ไหนนะ
เออ
2 รอบ
เออดีนะช่วงนี้ไม่ได้ถ่ายที่กระบี่ด้วยอ่ะ ไม่งั้นตุยเย่มันจะได้ไปไอโกะ
เออ
อาจจะไม่ได้กลับ
อาจจะยัง
อาจจะไม่ได้กลับ
เออเหนื่อย
อาจจะหิวตอนเนี้ยหิวข้าวมากเลย
แต่คิดถึงตอนช่วงที่เราไปทัวร์กันอ่ะ
อืม
ชัวร์อ๋อเออใช่
เออ
สนุก
เออ
โคตรสนุก
ขึ้นรถทัวร์ไปอ่ะโอ้จับ
แต่จริงๆป่ะเห็นทะเลอย่างเงี้ยกูนึกถึงอะไรรู้ป่ะ
เดี๋ยวปล่อยมาร์คลงป้ายนี้เลยนะ
เฮ้ยอย่างน้อยพี่หิวขับอ่ะ
นึกแต่เห็นทะเลอย่างเงี้ยนึกถึงอะไรป่ะ
นึกถึงว่าอะไร
เรือบนกระบี่
เรือมันก็มีโอ้โห
อ๋อที่
เกือบตาย
อ๋อ
ขากลับ
ที่เล่นอ้วกอะนะ
เกือบตาย
อ๋อเออที่พายุ
ที่เรือเกือบคว่ำอ่ะ
ฝนตกไอ้บ้าเป็น
เกือบจะแย่
พวกเราที่ผ่านประสบการณ์ เกือบเสี่ยงชีวิตมาได้เหมือนกันนะ
ที่คุณพูดก็มีเหตุผล
อืม มึงเลยวิ่งมึงวิ่งคนแรกเลยวันนั้นอะ
ฮะ
มึงก็วิ่งคนแรกเลย
บุรี
โอ้เอาก็ควรเลี่ยมอะทองจริงแต่พับ
พระ กูถามจริง
อ๋อไม่พับจริงแต่ทองปลอม
เออพระจริง
ไม่น่า
กูเลยใส่ได้ไงมันเลยไม่หนักคอ
ไม่น่าวันนั้นไม่น่าวันนั้นไม่ให้เอาโดนน้ำเดี๋ยวขึ้น
ไม่ได้เดี๋ยวมันในนี่
เดี๋ยวขึ้นคราบ
มีคนมาถามว่าได้นอนกันกี่โมงเมื่อคืน
ไม่
คุณไปกี่โมงผมไปตอนตี 4:30 ตี 5
โอ้ย
ประมาณนั้นเดียวกัน
ผมตั้งแต่ตีหนึ่งครึ่งแล้ว
เดียวกันเดียวกันเดียวกัน
เดียวกัน
เออเดี๋ยว
ตีหนึ่งครึ่งผมนอนแล้วครับ
ไม่หนึ่งครึ่งดิปอนอยู่ถึงตี 2เกือบ 3 อยู่นั่งกับพิถา
ไอ้ตังตอนมึงแย่กับกูคือมึงกลับไปนอนเลยปะ
จริง
รอถึงตีสองใช่ถึงตี
ใช่
อ๋อ
สองเลย
สอง
แล้ว
จริง
เกือบสาม
ค่อยตื่น
ตี
เลย
อีกทีคือตอนในโฟร์
สอง
ก็สองแหละประมาณนั้นอ่ะ
ออกใช่ไหม
พี่ผมเดินไปหาพี่ตอนท้ายก็สองกว่าแล้ว
สองเออน่าจะประมาณสอง
พี่บูมก็4-5ป่ะ
ใช่ พี่บุ๋ม8 โมงยังนั่งอยู่เลย
จริงไหมเนี่ย
นั่งไขว่ห้างอยู่หน้าห้องอยู่เลย
อันนี้จริงไหม
อะไรมัน
แต่เมื่อคืนพอเกือบๆนี่รักกูจังเลยนะ
ไม่มันอาจจะเป็น feel นี้ไง feel แบบว่าแบบ
ใคร
คุณบอกผมอยู่
ไม่
เฮียเป็นคนที่แปะแปะทุกที่อ่ะ
อยู่ชั้นห้า
เราต้องขึ้นไปชั้นห้าใช่ไหม
เออ โอเค
จะถึงแล้ว
เอาได้ถึงแล้วฮะโอเค
ถึงแล้วแล้ว
งั้นไปกินข้าวก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบายครับทุกคน
บ๊ายบายครับทุกคนเวียคือเรารัก